สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Mindiary tarot ค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนี้หมอไม้ก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งมาทำนะคะ เป็นพลังงานคลิป random ค่ะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่ว่าข้อความพิเศษนะคะ จากไพ่ถึงคุณนะคะ วันนี้นะคะหมอไม้รู้สึกว่ามีพลังงานนะคะ guideline พิเศษนะให้กับเพื่อนๆ ใครที่ผ่านเข้ามานะ คุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานในหัวข้อคลิปนี้นะคะขอให้รับพลังงานนี้ไว้เป็นของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อความพิเศษนะคะ จากไพ่ถึงคุณในวันนี้ไพ่จะบอกอะไร เดี๋ยวหมอไม้นะคะ จะขอเริ่มเปิดพลังงานให้กับเพื่อนๆนะ เป็นการเช็คพลังงานเบื้องต้น แก่คนที่เข้ามารับชมกันก่อนนะคะ ดูเป็นแนวโน้มลัคนาราศีเกิดค่ะ แล้วก็พลังงานเพื่อนๆปัจจุบันคุณเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ ใบแรกนะ 2 ดาบ ราชาถือเหรียญนะคะ 3 เหรียญ แล้วก็มี 6 ไม้เท้าค่ะ แนวโน้มพลังงานของเพื่อนนะคะ อยู่ในลัคนาราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นอกนั้นก็เป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีนะ แต่อันนี้ก็เป็นพลังงานที่ขึ้นมาโดดเด่นนะ ใบแรกนะคะ 2 ดาบ พูดถึงว่าพลังงานของคุณเนี่ย เหมือนกับอยู่ในช่วงที่คุณกำลังใช้ความคิดบางอย่างกับเรื่องบางอย่างมากๆนะคะ คือกำลังใช้ความคิดหนักกับเรื่องบางอย่างต้องบอกแบบนี้เนาะ โดยเฉพาะมารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่มันส่งผลเกี่ยวกับอนาคตความสำเร็จของเพื่อนๆนะคะ อารมณ์ประมาณว่าใครหลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจนะ ว่าจะเลือกทำอะไรดี หรือแบบจะทำวิธีการไหนดี หรือแบบกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่คุณมองแนวโน้มว่ามันจะส่งผลให้กับคุณได้ดี เป็นไปในอนาคตในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จ การที่คุณได้ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ใช่ของตัวเองเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะหลายๆคนตอนนี้มันอาจจะเป็นจุดช่วงที่เหมือนกับคุณเริ่มรู้ว่าอะไรที่คุณจะต้องตัดทิ้ง อะไรที่คุณจะต้องสละละทิ้งออกไปก็ได้นะคะนะเพื่อยืนหยัดต่ออะไรบางอย่าง ที่มันจะเป็นสิ่งที่คุณต้องทุ่มเทต้องแบบ แน่วแน่นะคะ ในการพิชิต ในความสำเร็จเป้าหมายของคุณตรงนี้เนาะ พลังงานของเพื่อนๆต่อมาเนี่ยมีไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ ราชาถือเหรียญเนี่ยก็สื่อถึงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสงบเยือกเย็นนะคะ ต่อให้โอเคมันมีภาวะปัญหาอะไรเข้ามา แต่คุณค่อนข้างที่จะมีสติแล้วก็ใจเย็น เนาะรวมไปถึงว่า ราชาถือเหรียญเนี่ย คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่มี ไอดอลนะคะ หรือมีโมเดลแบบอย่างในใจสักคนหนึ่งในชีวิตแน่นอนนะบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อของคุณ บางคนอาจจะเป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งที่คุณ นับถือนะ หรือบางคนก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบุคคลแบบที่มีชื่อเสียงในโซเชียลก็ได้นะคือเรียกได้ว่าคุณจะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่คุณ มองในชีวิตว่าเขาเป็น role model ให้กับความสำเร็จของคุณหรือเป้าหมายชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ที่ต่อมานะก็คือไพ่สามเหรียญนะสามเหรียญก็พูดถึงว่า สภาวะตอนนี้นะเหมือนกับเพื่อนๆก็คือแบบ ใช้ความคิดเยอะมากๆมาแล้วก็การที่คุณใช้ความคิดเยอะมากๆมันไม่ใช่เพียงแค่การคิดครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จของคุณนะแต่มันอาจจะเป็นการคิดเผื่อใน เกี่ยวกับ connection บุคคลที่เขาแบบมีความสำคัญต่อในชีวิตของคุณนะเช่นแบบคนในครอบครัวของคุณนะคะหรือแบบคนที่คุณจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรเป็นภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบหรือดูแลคือเรียกได้ว่าเหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกหรือ take action อะไรเนี่ยมันจะต้องส่งผลดีอะค่ะ หรืออย่างน้อยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบแบบให้คุณแบบเสียสมดุล ในการ take กับคนเหล่านี้กับ connection ของคุณที่มีอยู่ในชีวิตนะคะ ประมาณนี้เนาะหรืออาจจะมันเป็นลักษณะที่ว่าคุณกำลังหาหนทางหา สิ่งที่คุณสามารถทำได้แล้วมีเวลาในชีวิตมากขึ้นที่จะ มีเวลาชีวิตที่มากขึ้นพอที่จะมีเวลาให้กับคนสำคัญในชีวิตของคุณมากขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะทีนี้ต่อมาไพ่หกไม้เท้า หกไม้เท้าใบนี้เนี่ยนะคะก็คือแบบ คุณมีความมุ่งมั่นนะมันรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความมุ่งมั่นอยู่เต็มเปี่ยมเลยต่อให้ว่า คุณยังไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป จะสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่คุณเป็นคนที่มี mindset ว่าถ้าไม่ริเริ่มทำวันนี้ก็จะให้ไปทำตอนไหนนะคะ เพราะคุณรู้ว่าอะไรบนโลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะคาดคะเนกาลเวลาได้อย่างแน่นอนเป๊ะๆหรอกนะคะเหมือนกับชีวิตก็อยู่บนความไม่แน่นอนต่อหลายๆสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันณเวลาตอนนี้อะไรที่คุณสามารถที่จะ ริเริ่มตั้งแต่การคิดอะค่ะ นะ การลงทุนที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย จุดเริ่มต้นก็คือการลงทุนในเรื่องของการคิด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะใช้เวลาให้คุ้มค่ากับการสร้างความคิดของคุณน่ะที่จะนำพาคุณไปสู่ การได้ไอเดีย การได้แนวทางหนทางหรือแบบการได้ เจออะไรบางอย่างน่ะที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึก มั่นใจมากขึ้นว่าคุณสามารถที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ หรือเห็นผลลัพธ์ที่มันชัดมากขึ้น เริ่มต้นจากความคิดของคุณตอนนี้นั่นเองนะคะ ต่อให้มันจะมีแม้บางผู้คนที่เขา ไม่ได้ฟังคุณหรือแบบสนับสนุนคุณนะคะ แต่คุณก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะ ก้าวหรือค้นหาตัวเองต่อไปอะณจุดนี้เนาะ โอเค นี่คือพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้อความพิเศษนะคะ ในวันนี้ไพ่จะบอกอะไรถึงเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใบแรกขึ้นมา1ถ้วยเลยนะคะ คือข้อความพิเศษใบแรกที่ขึ้นมา1ถ้วยนะไพ่เนี่ยอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะว่า อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานเพื่อนๆกำลังจะได้เจอ หรือได้รับ อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในชีวิตนะ ซึ่งมายมองว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสดีๆ หรือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะคะ ที่เกิดขึ้นมา เนาะ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเร็วๆนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมองเห็นนะคะ มองเห็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่สามารถทำให้คุณเนี่ยก้าวเริ่มแรกของการสำเร็จได้นะคะ เริ่มก้าวแรกสิ เริ่มก้าวแรกนะคะ ไปสู่ความสำเร็จได้ โอ้ มากับ1ไม้เท้าด้วยนะคะ คือชัดมากเลยนะ คือไพ่เนี่ย จะบอกกับคุณนะคะว่า หาก energy พลังงานบางคนนะคะ ที่ผ่านมาคุณมีการ ได้เริ่มเจอแล้วอะทางที่ใช่ของคุณ แล้วก็อาจจะเป็นวิธีการแนวทางอะไรบางอย่างนะคะ บอกเลยว่าเนี่ยสิ่งนี้กำลังเป็นสิ่งที่เป็นจุดประกายจุดเริ่มต้นให้กับความสำเร็จของคุณนะคะ ใครที่อาจจะ รอนะคะ รออะไร รอโอกาสเนี่ย รองานใหม่นะ หรือรอ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนบางคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีงานที่ทำอยู่นะ แต่คุณอาจจะหา solution ที่มันดีกว่านะ ปัจจุบันที่คุณมีอ่ะ เนี่ย คุณก็จะได้เจอในที่สุดใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าไพ่จะบอกอะไรอีก โอ้โห10เหรียญ บอกเลยว่าปังนะคะ คือเหมือนกับจากนี้เนี่ยไพ่บอกว่า ถ้าคุณนะคะมีแรงบันดาลใจมีสิ่งที่เป็นเป้าหมายผลักดันชีวิตของคุณเนี่ยเป็นในเกี่ยวกับคนรักครอบครัวของคุณที่คุณอยากจะ มีศักยภาพนะคะในการดูแลพวกเขาได้ดีมากขึ้น คุณจะเป็นได้ในที่สุดนะ ขอให้คุณเนี่ยตั้งมั่นตั้งใจนะคะแล้วก็ แสวงหานะคะแสวงหาทั้งการพัฒนาตัวคุณแล้วก็แสวงหาโอกาสอย่ารอให้แต่โอกาสวิ่งเข้ามาหาคุณสุดท้ายเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเพียรพยายามนะคะการ ไปต่อของคุณเนี่ยแหละจะนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุดได้นะคะเหมือนกับคุณจะได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่สามารถที่จะ settle down กับชีวิตของคุณน่ะเกิดเป็นความมั่นคงในชีวิตนะคะเกิดเป็นในเรื่องของ การมีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นได้ด้วยนะ10เหรียญนะคะหรือแบบมีความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้นในที่สุด เนาะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยสองไม้เท้า สองไม้เท้านะคะก็คือไพ่เนี่ย ข้อความพิเศษตรงนี้ที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะว่า บางคนนะ พลังงานของคุณสามารถที่จะทำได้มากกว่าหนึ่งอย่าง คือต้องเรียกได้ว่าจุดที่คุณจะได้แบบเกิดความมั่นคงในชีวิตอะเป็นได้ว่าคุณน่าจะทำได้มากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป นะแต่เนี่ยอย่างแรกที่คุณจะได้เจอคุณจะผ่าน ทั้งประสบการณ์แล้วก็ความสำเร็จในสิ่งนี้ก่อนเพื่อไปสู่ สิ่งที่สองหรืออย่างที่สองอะเกิดขึ้นได้นะคะหากใครที่แบบมีธุรกิจการงานอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ หวังของการขยายเติบโตการขยายสาขาเงี้ยนะคะคุณสามารถทำได้นะแล้วก็แบบแน่นอนว่าจะเกิดผลดีประสบความสำเร็จนะคะไม่สูญเปล่านะนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะ เอามาดูกันต่อ โอ้โหสี่ไม้เท้า นะ มันมีสี่ไม้เท้า10เหรียญแล้วก็1ถ้วยสับหว่างกันหมายมองว่าไพ่จะบอกในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ให้กับคุณด้วยนะคะ ประมาณว่า คุณนะคะมีโอกาสนะที่เหมือนกับจะได้ เกิดเรื่องราวดีๆความรักเกิดขึ้นณช่วงเวลาที่ ชีวิต ส่วนตัวของคุณเรื่องการงานเรื่องความมั่นคงของคุณก็เกิดขึ้นมาในจังหวะที่เหมาะสมเช่นกันอ่ะคือมันจะเกิดขึ้นมา ไล่เลี่ยกันหรือพร้อมกันนะคะกับสิ่งเนี้ยที่คุณจะได้รับที่มันจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเนาะ คือไม้ต้องบอกเลยว่าโอเคถ้าใครเนี่ย ปรารถนาวาดหวังนะคะว่าแบบจะ settle down กับชีวิตที่แบบว่ามีชีวิตที่มั่นคงแล้วก็แบบ ได้ลงเอยแต่งงานในจุดที่แบบช่วงชีวิตแบบมันมั่นคงจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยแหละมันจะเป็นแบบนี้นะคะนะ ถ้าใครโสดมานานเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่ามันมีแนวโน้มที่คุณจะได้ คุณจะได้แต่งงานนะ คุณจะได้สมหวังในเรื่องของความรัก แต่อาจจะมาหลังจากการที่คุณนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเองก่อน เกิดขึ้นนะคะไทม์ไลน์มันมาแบบนี้เนาะแต่สำหรับบางเคสพลังงานเนี่ยไพ่บอกว่า ความเป็นไปได้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ไล่เลี่ยพร้อมกัน คือเหมือนกับพอคุณถึงจุดในช่วงที่มันเริ่ม flow ในเรื่องของงานเกิดขึ้น ตั้งแต่ระยะแรกปุ๊บเลยนะคะ ความรักก็มาต่อกันเลยนะ โดดเด่นอาจจะเป็นประมาณว่าพอคุณได้เจอหนทางวิธีการใหม่ๆ ในการพัฒนางานของคุณหรือแบบไปทำงานหรือสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น คุณก็ได้เจอความรักคนที่ใช่ทันทีณเวลานั้นนะคะ แล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไร มีการไปอย่างคู่ขนานนะคะ ในช่วงของขา มายมองว่ามันเหมือนกับเป็นช่วงขาขึ้นชีวิตของเพื่อนนั่นเองที่ไพ่เนี่ยจะบอกนะคะ มันเหมือนกับมันจะค่อยๆมาทั้งในเรื่องของความมั่นคงงาน แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองเนาะ มาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรอีกนะ โอ้โห ไพ่ The Sun ออกมานะคะ คือไพ่เนี่ยจะบอกว่า รู้ไหมว่าจุดในอนาคตชีวิตของคุณนะ จะมีความสุขมากๆเลยแหละ จริงๆนะคะ นะ ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่า เอออนาคตคุณเนี่ยจะลำบากแสนเข็ญไหมนะคะ จะแบบมีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้นหรือเปล่า บอกเลยสุขสบายนะคะ นะ คือเรียกได้ว่าถ้าในชีวิตที่ผ่านมาคุณลำบากมาเยอะเหลือเกิน จนตอนนี้ก็ยังหาแนวทางชีวิตของตัวเองอยู่ สุดท้ายเนี่ย คุณอาจเหมือนกับว่าอาจจะช้าหน่อย แต่สุดท้ายคุณจะได้เจอหนทางชีวิตที่สุขสบายนะคะ จะไม่ได้ลำบากตอนแก่หรือแบบหลังเลยช่วงกลางชีวิตวัยไปอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะ คือเรียกได้ว่า นี่คือพลังงานของการที่คุณก็มี เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับเป็นบุญเก่าบุญบารมีอ่ะ หนุนนำเกิดขึ้นในช่วงหลังกลางชีวิตไปนะคะ โอเค มาดูกันอีก 8เหรียญ 8เหรียญเนี่ย ไพ่อยากจะบอกว่าอะไรที่คุณมุ่งมั่นอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ ทำมันอยู่ในตอนนี้นะคะ ต้องมีความสม่ำเสมอ มีความสม่ำเสมอ แล้วก็มีความใส่ใจใน detail รายละเอียดอะให้มากขึ้นนะคะ นะ มันจะยิ่งส่งเสริมทำให้เกิดประสิทธิภาพนะคะ หรือความสำเร็จของคุณเนี่ย มันจะเข้ามาเร็วมากขึ้นนะ คือเรียกได้ว่านอกเหนือจากมี passion แล้วอะ ต้องมีความใส่ใจด้วยนะคะ แบบตั้งใจจริงๆนะ ทำสิ่งต่างให้แบบออกมาอย่างมีคุณภาพที่สุดนะคะ แล้วอะไรที่เป็นการแบบต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาต่อยอดเนี่ย ก็อย่าหยุดในการเรียนรู้และพัฒนาด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกเนาะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ข้อความพิเศษใบนี้ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าในบางจังหวะบางครั้ง โอกาสจะเข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ อันนี้คือไพ่บอกมาแบบนี้เลยเนาะเหมือนกับประมาณว่าเดี๋ยวพอคุณทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีคนแบบ เหมือนกับเห็น product ของคุณหรือเห็นแววศักยภาพของคุณเนี่ยเขาจะเข้ามาเหมือนกับ ขอร่วมอุดมการณ์ด้วยที่ว่าเขามีทุนสนับสนุนคุณอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าแบบเขาอาจจะมีเหมือนกับ ไอเดียบรรเจิดอะไรบางอย่างนะที่มาช่วยคุณนะคะผสมผสานเนาะคือด้วยความที่เขาแบบ เห็นศักยภาพคุณนะคะเห็นไอเดียของคุณดีอะไรเงี้ยเนาะ คือจะมีคนที่เขามามอบโอกาสดีๆให้กับเพื่อนๆเองตรงเนี้ยนะคะด้วยนะ ใน จังหวะชีวิตนี้นะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบใบนี้เหมือนกับไพ่ เตือนนิดนึงนะคะข้อความพิเศษจากไพ่ใบนี้คือไพ่อยากจะเตือนนิดนึงตรงที่ว่าหากมีใครนะคะที่ เหมือนกับพยายามจะ มาทำให้คุณเนี่ยเสียโฟกัสหรือเสียความมั่นใจอะไรบางอย่างในตัวคุณนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่คนนี้ทำให้คุณรู้สึกเสีย self หรือเสียความมั่นใจในตัวคุณบางทีคำพูดที่เขาแสดงออกมามันไม่ได้ชัดมากว่าเขาต้องการจะทำร้ายคุณมันไม่ใช่แต่เหมือนกับมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการออกความคิดเห็นในมุมมองต่างของเขาแต่มันก็เป็นมุมมองต่างที่ คนนี้เขาอาจจะค่อนข้างยึดความคิดในกรอบที่เป็นมาดั้งเดิมอย่างเงี้ยก็ได้แล้วมันอาจจะขัดทางกับสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังจะ create อย่างเงี้ยนะคะ ก็ไพ่จะขึ้นเตือนประมาณว่า ขอให้คุณเนี่ยคือแบบ ก็คือฟังไว้อะ ไม่เสียหายนะแต่ว่าถ้าอะไรแล้วรู้สึกว่ามันทำให้คุณรู้สึก drop หรือความมั่นใจตัวเองอย่าเป็นใน way นั้นก็พอ นะคะเพราะทุกคนมี way มีความคิดไอเดีย ไม่เหมือนกัน นะคะไอเดียของเขาก็ใช้ความคิดไอเดียของเขาที่แบบมาเสนอคุณหรือแบบมาแสดงความคิดเห็นออกมากับคุณเนี่ยก็ใช่ว่าจะแย่ขนาดนั้นก็ไม่ถึงกับแย่แต่ว่า ในเมื่อมันไม่ได้ตรงกับ ทางของคุณหรือตัวตนของคุณจริงๆเนี่ยนะคุณก็แค่แบบ รับฟังไว้มองให้เป็นมุมมองของความแตกต่างนะแต่อย่านำมาฟังหรือเก็บไว้เป็นการที่ ลดหรือด้อยศักยภาพความมั่นใจของคุณเท่านั้นพอนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะไพ่นี้ก็ขึ้นเตือนเหมือนกันว่าถ้าอะไรที่มีคนเข้ามา เหมือนกับว่าให้ความช่วยเหลือคุณในการให้คำแนะนำโดยที่มันปราศจากในเรื่องเกี่ยวกับอีโก้ มุมมองความคิดด้านเดียวของเขาเนี่ย ถ้ามันเป็นประโยชน์จริงๆ คุณต้องเปิดใจนะ อันนี้ก็ระวังอีโก้ของคุณเองด้วย ในบางสถานการณ์กับบางคนนะคะ คุณต้องแยกแยะให้มันได้มากขึ้นนะ ว่า สิ่งที่คุณได้รับมาจากใครก็ตามต่อจากนี้นะคะ ประโยคคำพูดไหนมันคือพิษต่อคุณ ประโยคคำพูดไหนจริงๆแล้วคือครูให้กับคุณนั่นเองนะคะ นี้ขออีกหนึ่งใบนะ ขออีกหนึ่งใบ ให้จะบอกอะไรนะคะ ข้อความพิเศษถึงเพื่อนๆเนาะ โอ้ The Fool เป็นใบสรุปที่ชัดมาก เพราะว่า The Fool ใบนี้เนี่ย ข้อความพิเศษของไพ่ก็แค่อยากจะบอกกับคุณเลยนะว่าหลังจากเนี้ย มันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่แท้จริง ของคุณแล้วแหละนะคะ คือเรียกว่าคุณกำลังเดินไปข้างหน้าสู่หนทางที่ใช่ของคุณมากขึ้น ไปเจอความสำเร็จมากขึ้น ไปเจอสิ่งต่างๆที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เกิดความสุขความสมหวังในชีวิตมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นในตอนนี้ก็ขอให้ มุ่งมั่นนะคะนะแล้วก็เดินหน้าต่อไป เดี๋ยวมันจะเจอทางเองมากขึ้นเกิดขึ้นให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle ปิดท้ายนะ ข้อความพิเศษของไพ่ที่อยากจะส่งถึงคุณ ขอใช้เป็น Wisdom Oracle ก่อนนะคะA Change in the Wind ออกมานะคะ ก็ชัดมากเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็พูดถึงลมที่กำลังเปลี่ยนทิศทางไปนะคะ ก็ประหนึ่งเสมือนว่า เหมือนกับชีวิตทิศทางของเพื่อนเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มัน แตกต่างไปจากเดิมนะคะ ซึ่งมายก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากเดิมในแบบที่มันดีขึ้นไง เพราะว่า ชีวิตที่ผ่านมาของคุณก็มีแต่ความยุ่งเหยิงเนาะหมอมายรับรู้สึกถึงพลังงานของความยุ่งเหยิง การไม่ลงตัวนะคะ การรู้สึกว่า มันยังไม่ได้settle down กับทางของคุณเองจริงๆเกิดขึ้นนะคะ แต่หลังจากนี้เนี่ยแหละอะไรสิ่งต่างรอบตัวคุณนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่เริ่มลงตัวหรือสมหวังดั่งใจกับชีวิตของคุณมากขึ้นแล้วนั่นเองเนาะ Exchanging Gift นะคะ ของขวัญแลกเปลี่ยน แสดงว่าใบไพ่ใบนี้นะคะ ข้อความสำคัญที่อยากจะส่งถึงคุณนะ ก็คือว่า เหมือนกับคุณรู้นะคะ การที่คุณจะ ได้เกิดความสำเร็จหรือแม้กระทั่งปาฏิหาริย์ดีๆอะไรในชีวิตของคุณที่หมอมายอ่านมาหน้าไพ่เนี่ย มันเหมือนกับ คุณรู้ว่าคุณจะต้องแลกด้วยอะไร มันเป็นการ แลกโดยที่คุณจะต้องขัดเกลาตัวเองมากขึ้น ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของ สภาวะจิตใจ ในเรื่องของความคิดความเชื่อ หรือแม้กระทั่งพลังงานของคุณในแต่ละวัน เนี่ยคือสิ่งที่มันจะต้องแลกเปลี่ยนมากขึ้น แล้วมันก็คืออะไรที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าการแลกเปลี่ยนนี้สุดท้ายมันนำมาซึ่งดีทั้งต่อ อนาคตของคุณและก็ตัวคุณเองนะคะ ว้าว ลึกซึ้งมากนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ข้อความพิเศษจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ โอ้ย ไพ่อยากออกมานะคะ ไพ่หมายเลข1เลยนะ แสดงว่า ไพ่บอกให้คุณลุยอ่ะ หมอไม้รู้สึกแต่คำสั้นๆนะคะ ลุย ลงมือทำ ถ้ามีความคิดขึ้นมาแล้วก็ลงมือทำ ถ้าลงมือทำ เริ่มลงมือทำไปแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง นะคะ หรือทำอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างหรือมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือคีย์ที่ให้กับคุณนะคะ โอเค ทีนี้จะปิดท้ายด้วยไพ่ Self Care Oracle นะคะ ให้กับเพื่อนๆเนาะ โอ้ คุณได้ไพ่ Authenticity นะคะ
Authenticity ใบเนี้ยเหมือนกับไพ่อยากจะบอกว่านับจากเนี้ยชีวิตของคุณนะคะ คุณกำลังจะเข้าสู่ เหมือนกับเป็น เส้นทางที่มันถูกต้องแล้วก็ถูกกับตัวตนของคุณอย่างแท้จริงมากขึ้นนะคะ แล้วหมอไม้ต้องบอกเลยว่าการที่จะเข้าสู่เส้นทางที่ใช่ เส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณมากขึ้นนั้นเนี่ยณเวลานี้นะคะ มันอาจจะนำพาให้คุณนั้นเนี่ยมีในเรื่องของกระบวนการ action ความคิด รวมไปถึงผลลัพธ์ชีวิตต่างๆ จากนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความแตกต่างจากคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยโปรดจงแบบรับรู้แล้วก็เข้าใจนะ ด้วยที่ว่า มันเป็นสถิติเนาะ คือคำว่าสถิติหมายถึงว่า คนที่เขาจะได้เจอหรือสำเร็จในเส้นทางที่ใช่เนี่ย สถิติของโลกใบนี้ตอนนี้นะคะ มันเปอร์เซ็นต์ของคนที่ได้เจอได้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันมีค่า stat ที่น้อยกว่าคนที่เขายังไม่เจอ แล้วก็ยังไม่สำเร็จ ยังไม่เจอตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา ยังไม่เจอหนทางที่ใช่ของเขาจริงๆอ่ะ มันมีอยู่เยอะมากกว่าคนที่เขาเจอแล้วนั่นเองนะคะ แต่คุณเนี่ยกำลังจะก้าวไปสู่เส้นทางของคนที่เนี่ย เป็นส่วนน้อยส่วนหนึ่งที่เขาได้เจอ คุณกำลังจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในคนกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะที่ไพ่จะบอกกับคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ